สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกอยู่ที่น้ำตกขุนกรณ์อีกแล้ว โอ้ยเห็นลังเขียวข้างหลังคนเด้ไปทางใดก็พ้อแต่ลังเขียวเนาะวันนี้มากับผู้สาวสองคนจ้า สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวว่าไงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องพิมพ์ค่ะแล้วเห็นกล่องเธอเลยน้องพิมพ์
ชื่อน้องพิมพ์ค่ะ อืมแน่ เขินเนาะ
เขินเขินแต่ว่าอยากสิบอกเลยว่านี่ผู้สาวจุ แต่บ่กล้าจุออกกล้องนะคะ <laughs> มื้อนี้ก็มากับผู้สาวกะเมื่อกี้สั่งอีหยังไปแล้วคะน้องพิมพ์ เมื่อกี้เขาสั่งอีหยัง
อัน นี่อย่างก่อน
สั่งสัตว์ใหญ่ <laughs> สั่งสัตว์ใหญ่ก่อนสั่งสัตว์ใหญ่แล้วก็ ยังก็กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ
กุ้งแช่น้ำปลากับอะไรเฟรนช์ฟรายทอดแบบนี้เหรอ
เป็นไฟ สาวสวยมื้อนี้มากับผู้สาวญี่ปุ่น
อืม อืม
มากับสาวญี่ปุ่น
มาเลยค่ะ
อายิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะ <laughs> อายิโนโมโตะเต็มเต็มซ่องเลย
เออเออ เต็มซองเต็มซองค่ะบ่ได้จ้ะกะเดี๋ยวให้น้องอ้อยสั่งอาหารกับแกล้มโอ้ยกับแกล้มว่าซั่นอุ้ยโหยขอโทษค่ะขอโทษ <laughs> ขอสั่งอาหารและเครื่องดื่มก่อนนะจ๊ะเด้อ
เบิ่งน้ำใสๆก่อนเบิ่งน้ำใสๆก่อน
เบิ่งน้ำใสๆเบิ่งบรรยากาศไม่ยังหนักหันไปหลายบ่ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวรออาหารก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันจ้า
น้ำใสๆ
นี่ค่ะพี่น้องคะสั่งหน้าสองสาวเนาะกินเยอะบ่ได้ เดี๋ยวหุ่นจะเสียหมดแล้วสั่งเฟรนช์ฟรายกับ กุ้งแช่น้ำปลาอันนี้ชุดเท่าไหร่ก็น้อง
จักร้อยบ่
ชุด100หรือ80ประมาณ
เฟรนช์ฟราย60ค่ะ
อ๋อเฟรนช์ฟราย60
กุ้งแช่น้ำปลาเดี๋ยวก่อนนะ
อยู่เทิงๆไหมอ๋อ
100ค่ะ 100 บาท
อ๋อกุ้งแช่น้ำปลา100นี่นะคะน้ำตกขุนกรณ์ค่ะบรรยากาศน้ำตกขุนกรณ์ข้างบนก็คือเป็นน้ำตกค่ะผู้ใดเคยเบิ่งคลิปของน้องอ้อยที่ก้อนนานั่นก็จะน้องอ้อยก็มาแล้วครั้งหนึงแต่ว่าจะอยู่ด้านข้างบนสุดอยู่ทางพูนแต่ตอนนี้ซุมมันหลายแล้วค่ะนักท่องเที่ยวก็หลายอากาศมันหนาวเนาะ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงเกือบจะ5 โมงแล้วอากาศเริ่มเย็นเนาะก็จะหนาว ค่ะ
อร่อยไหนกัน
บรรยากาศก็นั่งกันชิวๆกับผู้สาวงามๆถ้ามีผู้บ่าวหน่อยเฮ็ดจังได๋ฮะ ห้างสิฟิล์มก็เนี่ยว่าเพิ่นเด้เว้าเล่นเด้อจ้ะ <laughs> เว้ากันเลยเว้าเล่นกันม่วนๆไปซั่นละมาแต่สาวๆจ้า ก็พี่ที่ทางน้องอ้อยมาคุณพี่ที่ส่ง Facebook คำล่าหลวงลาดเนาะถ้าว่าได้เบิ่งคลิปน้องอ้อยคลิปนี้ก็ทักน้องอ้อยมาอีกเทียนึงนะคะเด้อน้องอ้อยก็ขออภัยที่น้องอ้อย ค้นหาแล้วค้นหาบ่เจอก็ได้ก็ทักน้องอ้อยมาใหม่ก็ได้มีเบอร์ติดต่อหรือว่าจังใดก็ทักน้องอ้อยมาใหม่เนาะคะเนาะก็บรรยากาศนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนั่งกินชิวๆกันไปเนาะกับผู้สาวกับคำบ่ได้จ้ะ อยู่บ้านนอกเนาะบ้านนอกเขาเมืองก็เดี๋ยวจะบ่อันตรายในการขับรถ เดี๋ยวก็รออาหารอีกสัก2-3เมนูนะคะ น้องพิมพ์จะสั่งอาหาร
พี่มีเมนูอะไรแนะนำไหมเมนูเด็ดๆอ่ะ
เด็ดๆ
ยำหอยนางรมก็
ยำหอย
เออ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 โอเคเจ้า
นางรมกะ เดี๋ยวจะขอเข้าไปทายในครัวแน่เนอะโอเคจ้าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเพิ่นได้เว้าย้วนเว้าเมืองเซยค่ะเดี๋ยวจะได้น้องอ้อยตามไปบุกในครัวพาไปเบิ่งวิธีการทำของแม่ครัวทางนี้เนาะค่ะเนาะไปดูกันเลยจ้า
ยำหอยนางรมนะคะ
ปาทิโทพี่น้องคะนี่น้องอ้อยจะบุกในครัวเข้าหลังร้านเลยนะคะ <laughs> ขอเข้าหลังร้านเลยนะคะ ไหนล่ะ ทำตรงไหนต่ออ่ะวันนี้น้องอ้อยสิบุกหลังร้านวันนี้ขออนุญาตเจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
นี่อันนี้ตะกี้น้องประสังอย่างก็
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรมแม่ค้าก็น่ารักนะคะ
<laughs> อุ๊บหน่อยนะเจ้า
แม่ค้าชื่ออย่างเจ้า
คือน้องเมย์เจ้า
น้องหมีเป็นคนตีนี่เลยก็ค่ะ ตีเป็นคนตีอำเภอเมืองเนี่ยกะตี
เป็นคน
เกือบมัน
เจ้าเป็นคนเชียงรายอำเภอพานค่ะ
โอ้อำเภอพาน เจ้า เนี่ยครัวของเราเดี๋ยวเรามาดูสูตรทำยำหอยนางรมอีเนาะตะกี้น้องมาสั่ง้
<laughs> เจา
ลำอยู่ตะกี้อย่างก็ กุ้งแช่น้ำปลาก็ลำอยู่
แมงวันนักน้อย
เจ้า อ๋ออันนี้คือทำเป็น
น้ำยำไว้หน่อย
น้ำยำเรียบร้อยแล้วอีเนาะ
เจ้าแต่น้องก็ต้องมาปรุงเพิ่ม
มาปรุงเพิ่มโอเคเพิ่มรสจัดจ้านหน่อยอีเนาะ
ใช่เจ้า
อันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ เดี๋ยวจวนแม่กล้าบนอู้ลืมก็นะ <laughs> แล้วถามแม่ก็ได้เนาะถามแม่ก็ได้เนาะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเจ้านี่
ลืมสูตรเลยนี่
เปิด10 โมงถึง1 ทุ่ม
10 อ๋อถึง1 ทุ่มเนาะถ้าใครอยู่แถวนี้
แต่ถ้าวันหยุดนี่เปิดตั้งแต่9 โมง
อ๋อเช้าหน่อยเนาะ
เจ้า
นี่เจ้าคนเจียงไฮ้เนอะหรือว่าคนต่างจังหวัดที่เข้ามาก็แวะมาแอว
เรื่องเอา
อยู่ร้านที่ตะไดของเดี๋ยว
น้ำพริกเผาร้านตี เท่าใดร้านเฮา
นะเดี๋ยวจะได้ก็เดี๋ยวน้องอ้อยสิพาไปเบิ้ง
สอง
ข้างหน้าร้านนะคะเนาะอันนี้เดี๋ยวดูสูตรแม่ค้าทำยำก่อน
เจ้า นี่ค่ะ ปรุงเพิ่มนิดหน่อย
เจ้า แต่ว่าน้ำยำก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่ปรุงเพิ่มแฮม
เจ้าแต่เขามาปรุงเพิ่มหน่อยนึงเพราะน้ำยำเขาทำรสชาติกลางๆไว้ก่อนค่ะ
เจ้า พิเศษได้อีเนาะ
เพื่อความรวดเร็วเจ้า
เนี่ยแม่ค้านะฮะถ้าจะเตี้ยตรงเนี้ยได้ลูกก้าอันลูกก้ามานักแน่นอนแม่ค้านะฮัก <laughs> แต่ก่อนปีก็ขายอยู่ตลาดกับจิ๋วเหรอแต่ว่า
ครับผม
อันบ่ได้ขายละ เลิกไปประมาณช่วงโควิดรอบสองนี่มา
โควิดรอบสองแล้วครับ
เจ้า ก็เลยหันมาทำ YouTube
ผมก็ไม่ได้ไปขายเวชโนเมินละ
อ๋
เนี่ยต้องมาเปิดร้านเนี่ยครับ
อ ค่ะ
นี่ก็เอาหอยนางรมใส่เลย
ใส่น้ำพริกเผาอ๋อหอยนางรม
ได้
สีสัน
เจ้า
ส่วน
จัดจานเลยค่ะ
จัดจานเลย
แค่นี้ก่อน
ช่วงนี้ก็ขายหมอนอยู่แล้วค่ะเนาะช่วงเทศกาลฮ้อนๆนี่เนาะ
แต่ว่าเยอะครับแต่ว่าเพราะว่าวันหยุดหมดเลย
อ๋อแต่ว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย
จัดจานใหญ่ ใหญ่ค่ะ
อันนี้ทำเป็นทีมครอบครัวเนาะ มันก็เป็นร้านนายคนจ่วย อ๋อ นี่กระเทียมเจียวอ๋อ
ค่ะ
หอมเจียว หอมเจียว
แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะโรยหน้าหน่อย
เจ้า
มันจะได้เข้าเครื่อง
เจ้า
เพื่อความแม่นยำก็ทิ้งแล้วเนาะ
ได้ค่ะ ได้ อ่ะ ดูหน้าแม่ค้า แม่ค้าน่ารัก อันนี้มีประมาณกี่โต๊ะคะ
16
16 เองเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ค้าจัดจาน เดี๋ยวฝากเอาไปเสิร์ฟข้างหลังตามเลยเจ้า
ได้เจ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวผ่อหน้าร้านก่อน ค่ะ เด้อ เอา อันนี้เป็นร้านแรกเลยกะค่ะ ตังเพ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็มานะคะ
สองครับ
มา
ร้านที่สาม
อ๋อ ที่สาม หนึ่ง สอง สาม เจ้า นี่ค่ะ ดูป้ายนะคะ นี่ ครัวหอมอะไร หอมซอดๆ อ่ะ หอมซอดๆ นี่คำเมืองอีเนาะ <laughs> หอมซอดๆ ถ้าคนอีสานนี่จะว่าอีหยังฮะ อันนี้ก็มีลาบมีหยังตวยกะค่ะ เพราะว่าหันมีพริกลาบแวบๆ มีลาบมีหยังนี่ ก็มีขนมเครื่องปิ้ง ถ้าใครอยากมาพักผ่อนตรงนี้ก็แวะมาค่ะ นี่เมนูเยอะแยะเลยค่ะ หลายเมนู เปิดทุกวันนะคะ ช่วงนี้ไปเรื่อยๆ เนาะ ไปเรื่อยๆ จนถึงเดือนไหนก็เจ้า เหมือนอยู่เนาะ อ๋อ พฤษภาเลย โอ้ย มีเวลาเยอะแยะเลยนะคะ มาพักผ่อนตั้งแต่เช้าเลย อันนี้ก็จะมีอยู่ 16 โต๊ะเนาะ อ่ะ ถ้าผู้ใดผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวร้านเพื่อนของน้องจิ๋วน้องพิมพ์นะคะ ที่ตลาดนัดกัน มาแล้ว โอ้ย น้องพิมพ์เปิ้งเปิ้งเลย อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยสิคะ โอ้ย มักกินหอย คนมักกินหอย แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แซ่บจริง
แซ่บจริงๆ อ่ะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านหอมซอดๆ อ่ะท่าน
ฮะ
หอมซอด
หอมซอดๆ
หอมซอดๆ ภาษาอีสานว่าจังใด
เออ ภาษาเหนือว่าได
เออ ภาษาเหนือก็หอมซอดๆ ถ้าภาษาอีสานดู <laughs> ภาษาอังกฤษละ ภาษาอังกฤษ
หอม
หอมหอม
เออ นี่ไง หอมหอมอ่ะ
หอมอีหลีเด้อบ่ บ่ได้ คนอีสานตัง
เอาแซ่บอีหลี
อ่ะ แซ่บ พิมพ์ ซ้อนไผซ้อนมันเด้อช่วงนี้ แต่หังนั่งนำกันอยู่ค่ะ
นั่งนำกันติดกันจักหน่อยก็
ติดกันจักหน่อย
ซ้อนไผบ่รู้แหละ
สิละเนาะ ยูทูบเบอร์มืออาชีพ ไม่เซลฟงเซลฟี่กับบ่พงบ่พกหยังดอก โอ้ย อีหยังทางว้าย หอยร่วง หอยร่วง
จ้า จ้า จ้า
อ่ะค่ะ เดี๋ยวซิมก่อน ซิมก่อน ครับเนาะ
แบบ สุดเท่าไหร่
จำไม่ได้ รออยู่
100 นี่แหละ ได้หลายเติบ อิ่มอยู่
มื้อนี้น้องพิมพ์งามเป็นพิเศษ ผู้สาวงาม ผู้สาวงาม
ธรรมดาล่ะ
สาวอีสานเนาะ
เคยเห็นบ่
เมืองหยัง เด้
เมืองหยัง
เริ่มลื่นแล้วเด้ เริ่มลื่น
อยู่นี่ล่ะ อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
กะคลิปนี้น้องอ้อยก็เป็นคลิปสั้นๆ กะจังใดก็น้องอ้อยขอลาคลิปไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคกนะคะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ลาละค่ะน้องพิมพ์ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ กินๆ ค่ะ กินๆ